สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะสาธิตวิธีข้อแตกต่างระหว่างเครื่อง Copy Cat ของที่ผลิตในจีนและของผลเลิศนะครับ เครื่องทางซ้ายมือนี่เป็นเครื่อง Copy Cat ที่ผลิตเพื่อใช้ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ เหตุผลเพราะว่า Key Tag และ Key Card ในแต่ละประเทศจะมีการใช้งานซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ และรูปแบบของการ์ดก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะต้องผลิตการ์ดซึ่งแตกต่างกันนะครับแต่มีความสัมพันธ์ที่เหมือนกันอยู่บ้างในบางส่วน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ลองดูเครื่องจีนนะครับ
零六C
สังเกตก็ จะเป็นเมนูภาษาจีนนะครับ แล้วก็ บางทีบางบางท่านก็มาเขียนภาษาไทยใส่เข้าไป แต่เครื่องของที่ผลิต ให้ผลเลิศโดยตรงนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยล้วนๆนะครับ แล้วก็ คีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ทีนี้มาดูข้อแตกต่างอีกอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของประสิทธิภาพ สังเกตนะครับ เครื่องของจีนนะครับ หน้าจอเป็นคีย์บอร์ดและเป็นภาษาจีน ตัวประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยจะมีแค่ในส่วนขอ ง
I D 频率三百七十五
Copy ตัว ไอ ดี ได้นะครับ
I D 频率五百
มีแต่ ไอ ดี นะครับ
，I D 频率八百七十五
แล้วก็ตัวที่เพิ่มเข้ามาคือตัว ไอ ซี Type A
，I D 频率一百二十五，I D 频率七百五十，I D 频率一百二十五。
แค่นั้นเองนะครับ สรุป สรุปง่ายๆก็คือตัวของจีนจะมีแค่การ Copy ไอ ดี ซึ่งส่วนใหญ่เมืองไทยจะใช้ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็มีตัวนี้กับตัว ไอ ซี Type A เท่านั้นเอง จะมาดู ของที่ผลิตโดยผลเลิศนะครับ จะเห็นนะอ่ะ ไอ ซี เรามีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนที่เรามีมากกว่าอ่ะ ไอ ดี เราก็มีนะครับ ไอ ดี กับ ไอ ซี เรามี แต่ข้อที่แตกต่างนะฮะเราจะมี เอส ไอ ดี ด้วยครับ เอส ไอ ดี หนึ่งสองห้า ซึ่งเครื่องจีนไม่มี มี จี ไอ ดี หนึ่งสองห้า ซึ่งเครื่องจีนไม่มี มี เอช ไอ ดี หนึ่งสองห้า ซึ่งเครื่องจีนไม่มี จะเห็นว่ามีข้อแตกต่าง ของตัวการ์ดซึ่ง Copy ได้ไม่เท่ากันนะครับ มาดูสรุปนะครับ จะเห็นว่าตัวของจีนเนี่ยจะทำได้แค่นี้เองนะฮะ ตัว ไอ ดี กับ ไอ ซี บางส่วน ถ้าเครื่องจีนยี่ห้ออื่นบางตัว ไอ ซี ก็ไม่ได้นะครับ มาดูของของผลเลิศนะครับที่ผลิตมาเนี่ยจะก๊อป ไอ ดี ได้ ไอ ซี ได้ ตัวที่ที่ได้ที่ได้มากกว่าเครื่องจีนก็คือ เอช ไอ ดี จี ไอ ดี แล้วก็ เอช ไอ ดี อีกด้วยนะครับ นี่คือตัวคีย์การ์ดตัวนี้นะครับที่สามารถจะก๊อปได้มากกว่านะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Key Tag Key Tag ตัวนี้จะเป็นลักษณะกระดุม ของจีนจะก๊อปได้แค่ Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับ แต่ของของผลเลิศ จะก๊อปได้ หนึ่ง สอง สาม เลยนะฮะคือฉะนั้นประสิทธิภาพนี่เหนือกว่าแน่นอน นะครับ นี่เป็นข้อข้อเปรียบเทียบ และข้อที่สำคัญทางผลเลิศเองได้พัฒนากับทางบริษัท เราสามารถจะใช้การ์ดร่วมกันได้ อย่างการ์ด เอช ไอ ดี กับการ์ด เอช ไอ ดี เนี่ยใช้คู่กันได้นะครับ เราไม่ต้องสะสมการ์ดเหมือนเจ้าอื่น ตัว I นี่คือการ์ดสำหรับตัว ไอ ซี ขณะเดียวกันการ์ดของตัว ไอ ดี ก็สามารถจะใช้ร่วมกับตัว จี ไอ ดี ได้นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเราใช้แค่การ์ดสามแผ่น แค่ก็ก็เพียงพอสำหรับ copy การ์ดทั่วไปนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ เปิดตัวเนี่ยสามซื้อเครื่อง Copy Cat ของเรานะครับ หนึ่งตัวเราจะแถมการ์ดสามชนิดนี้อย่างละสิบ นะครับ ก็มูลค่าเกือบพันนะครับ เพราะ ก็อย่าช้านะครับ รีบติดต่อมามีจำนวนจำกัดจริงๆ ขอบคุณครับ